ยังเฮ้ยเฮ้ย
แม่แก้มมันเหมือนกับ มันมีหยังอะหนุ่มๆอยู่ทางล่าง แต่กระปูมันแล้วตัวนึง เฮ้ย อีหยังล่ะ
ไงเนี่ย
อีหยังล่ะ เป็นหนุ่มๆไหม
ยังเฮ้ยเฮ้ย
ได้กบ ได้กบ
เฮ้ยนี่ใช่นี่ใช่นี่
นี่โอเค
หาขาไว้หาขาไว้หาขาหาขา
โอ้ยแบบนั้นเลย อ่ะได้แล้ว กระปูตัวแม่
ใครเนี่ยเลย
บ่ใคร